วางความรู้สึกต่างๆ หลับตาลง และหายใจอย่างแผ่วเบานะคะ วันนี้ลองเปิดใจให้กับตัวเองนะคะ อาจจะเป็นเคยสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนแล้วก็จริง แต่ในมุมมองใหม่เราอาจจะเห็นบางสิ่ง หายใจเข้า รับรู้ หายใจออก ผ่อนคลาย ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ วันนี้วัตถุประสงค์ของเรานะคะ คือฝึกเพื่อรับรู้สิ่งที่เรามี ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งใดนะคะ ประสานนิ้วมือทั้ง10นิ้วค่ะ ผลักออกทางด้านหน้าเหยียดแขน ค่อยๆเชยคางขึ้น ยืดแขนทั้งสองข้างขึ้น ยืดลำตัวค่ะ เชยคางขึ้นเล็กน้อย ค่อยๆหายใจออกนะคะ ปล่อยมือออกด้านข้าง ลำตัว ค้างอยู่ตรงนี้สักครู่หายใจปกติค่ะ ค่อยๆผ่อนมือออกเมื่อหายใจออกนะคะ ปล่อยออกด้านข้าง ขึ้นหายใจเข้า หายใจออกโน้มลำตัวไปทางด้านซ้ายของตัวเองนะคะ งอศอกซ้าย ยืดสีข้างลำตัวด้านขวา ไม่ต้องยืดให้สุดนะคะ แค่รับรู้การเคลื่อนไหว กลับยืดขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้า ยืดลำตัวและค้างไว้หายใจปกติค่ะ 3 2 และ 1 ค่ะ ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาช้าๆค่ะ เหยียดแขน หายใจออก ครั้งที่3ให้ค้างไว้นะคะ แต่อีกจะไม่นับ ปล่อยให้ลมหายใจของเราทำงาน กลับขึ้นมาค่ะ ช้าๆ เหยียดแขนทั้งสองข้าง ทีนี้ค่อยๆโน้มลำตัวลงด้านหน้าค่ะ วางมือเหมือนพับลำตัวลงจับข้อต่อสะโพกนะคะ เดินมือไปทางด้านหน้า ค่อยๆจับความรู้สึก เมื่อพร้อมแล้วก็ค่อยๆก้มลำตัววางหน้าผากแตะพื้นหายใจอยู่ในท่านี้สักครู่นะคะ บางทีเราอาจจะไม่ต้องทำให้สุด แค่หาจุดสมดุลความพอดีของวันนี้ เรารู้ว่าเราทำได้ แต่ก็ไม่ต้องเกิน limit ของตัวเองในจุดๆนี้นะคะ อยู่ในความพอดี หายใจเข้าค่อยๆเดินมือกลับเข้าหาลำตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยพยุงลำตัวยกขึ้นมานั่ง มือทั้งสองข้างวางไว้บนหัวเข่าค่ะ หลับตาจับความรู้สึกเงียบ และฟัง ซ้ายและขวาเท่ากันนะคะ เราจะไปท่าปัจฉิโมตาสนะนะคะ นิ่ง ตามองไปทางด้านหน้า กระดกปลายเท้าขึ้น หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นค่ะ หายใจออก พับลำตัวยืดลำตัวไปทางด้านหน้านะคะ ครั้งแรกยังไม่ต้องลึกมาก เราไม่ต้องแตะเท้าก็ได้นะคะ แตะที่ข้อเท้าหรือปลายเท้าได้ ก้มศีรษะลงเล็กน้อยค่ะ จับความรู้สึกก่อนนะ ไม่ต้องรีบนะคะ หายใจเข้าค่ะ กลับย้อนขึ้นมายกลำตัวครั้งที่สอง ช้าๆ ลองดูซิว่ามันลึกกว่าเดิมไหม ทุกครั้งที่เคลื่อนไหวจับความรู้สึกที่ร่างกายของเรานะคะ ให้เสียงเอ๋แค่นำทาง หายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวขึ้น ครั้งที่สามนะคะ ครั้งนี้เราจะค้าง หายใจออกพับลำตัวลงช้าๆ แตะที่พื้นก็ได้ แตะที่เท้าก็ได้นะคะ จับจังหวะตัวเอง หายใจเข้าและหายใจออกค้างไว้สักครู่หนึ่งค่ะ อย่าลืมจุดความพอดีนะคะ ไม่ต้องลึก แค่อยู่ให้ได้กับสิ่งที่เรามีอยู่ อีกสักครู่หนึ่ง เมื่อพร้อมแล้วค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาช้าๆค่ะ หายใจเข้ายืดยกลำตัววาดแขนขึ้น หายใจออกลดมือลงด้านข้างค่ะ ยังคงตั้งฝ่าเท้าไว้นะคะ กระดกฝ่าเท้าไว้ ทีนี้ชันเข่าขวาขึ้นมาค่ะ ในท่าบิดตัว วางเท้าขวาไว้แนบพื้นนะคะ กระดกปลายเท้าซ้ายไว้ ไม่ต้องค่อมเท้าขวานะคะ ตั้งไว้ตรงๆเลย มือทั้งสองข้างประคองเข่ายืดหลัง ยกลำตัวยืดขึ้นเล็กน้อย ตามองไปทางด้านหน้า แล้วก็เหยียดแขนขวามาทางด้านหน้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเปิดหน้าอกเปิดลำตัวด้านขวาไปทางด้านหลังค่ะ เหยียดแขนไปทางด้านหลัง แล้วค่อยๆวางมือลง วางมือถ้าทำได้หรือวางเป็นลูกถ้วยก็ได้นะคะ จับความรู้สึกว่าเราเปิดอกขวาไปทางด้านหลังไปทางด้านข้างของห้องนะคะ หัวไหล่ทั้งสองข้างซ้ายกับขวามันจะเฉียง มันจะทะแยงมุมกันอยู่ ทีนี้แขนซ้ายค่ะวาดขึ้น ยกแขนซ้ายขึ้น บิดลำตัวนิดนึงเพิ่มขึ้น ให้ศอกซ้ายขัดกับขาขวา เข่าขวาทางด้านนอกค่ะ พับมือมาแตะที่สะโพกถ้าทำได้หรือชันมือแบบนั้นตั้งมือได้ค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก ไม่ต้องบิดลึกนะคะ ในท่านี้เราไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่ได้ต้องการลดอะไร แต่เราแค่ต้องการมองตัวเองในมุมใหม่ สายตาของเราก็จะเปลี่ยนไปเวลาที่เรามอง ค่อยๆบิดลำตัวกลับมา ยกแขนขวา ยกแขนซ้ายขึ้นด้านบนค่ะ หายใจเข้า หายใจออกวางมือลงช้าๆ บิดลำตัวกลับมาตรงกลางค่ะ โอเค นำฝ่าเท้ามาประกบกันนะคะ ในท่าผีเสื้อ งอเข่าซ้ายขวา ฝ่าเท้าประกบกันค่ะ ขยับเข่าขึ้นลงช้าๆนะคะ เหมือนผีเสื้อที่กำลังขยับปีก ลองจับความรู้สึกที่สะโพกของเราต้นขาด้านหลัง หลังล่างเป็นยังไงบ้าง ตัวลำตัวไม่โน้มลงไปข้างหน้ามากนะคะ พยายามเหยียดหลังไว้ โอเค ทีนี้เตรียมเข้าสู่ท่าเตรียมคลานนะคะ วางเข่าลงที่พื้น เตรียมที่พื้น วางมือทั้งสองข้างที่พื้นค่ะ เราจะไปต่อที่ท่า cat and cow นะคะ ดีมาก โอเค สำรวจก่อนนะคะ ร่างกายเข่าทั้งสองข้างวาง กระจายน้ำหนักไปที่มือทั้งสองข้างเช่นกัน เหยียดแขนให้ตึงค่ะ โอเค หายใจเข้านะคะ แอนกระดกก้น หย่อนท้อง ยืดอก เชยคาง หายใจออกค่ะ โก่งหลัง ก้มคาง เก็บกระดูกก้นกบนะคะ เหมือนดันสะโพกมาทางด้านหน้า ให้ทำอย่างนี้อีกประมาณ4รอบค่ะ หายใจเข้า จับความรู้สึกของตัวเองนะคะ หายใจออก จับความเคลื่อนไหวของกระดูกสันหลัง จับจังหวะของตัวเอง หายใจเข้า รอบที่2 รอบที่4ไปได้เองเลยค่ะ ของตัวเองเลย ไหลไป เคลื่อนไหว หายใจ และกลับมาตรงกลางนะคะ ใจ อยู่ในความนิ่งสงบตรงนี้สักครู่ รับรู้ร่างกาย ส่วนไหนตึง ส่วนไหนเริ่มขยายออก ส่วนไหนเริ่มยืดออก ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆนะคะ ทุกครั้งที่เอให้หยุดนิ่งและฟังคือให้ฟังเสียง ร่างกายของตัวเองจะบอกอะไรบางอย่าง หรือถ้าเรานิ่งพอ เราอาจจะมีความคิดอื่นๆแทรกเข้ามา ก็ให้ดึงมาอยู่ที่ร่างกายของเราด้วยนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นท่า Downward Facing Dog นะคะ เข้าสู่ท่าเตรียมคานค่ะ ขยับมือ กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย จิกปลายเท้านะคะ และยกก้นขึ้นด้านบน รอบแรกให้ลองขยับ เข่าซ้ายและขวางอ นะคะ สลับกัน ส้นเท้าสลับขึ้นและลง ซ้ายขวา ไม่ต้องยืดให้สุด แค่จับความรู้สึกทุกครั้งการเคลื่อนไหวว่าช้าๆ จะทำให้เรารู้สึกนำจิตมาอยู่ที่ร่างกายจุดนั้นได้เยอะมากขึ้นนะคะ ค้างซ้ายและขวาอย่างละ3ลมหายใจนะคะ งอเข่า เข่าซ้ายงอ เข่าขวาเหยียด สลับข้างค่ะ เหยียดส้นเท้าด้านซ้าย งอเข่าขวา แล้วค่อยๆกดส้นเท้าทั้งสองข้างลง เข้าสู่ท่า Downward Facing Dog แบบสมบูรณ์ แต่ไม่ต้องสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ของตัวเองคือในณตอนนี้นะคะ ไม่เปรียบเทียบกับ การฝึกครั้งก่อนๆ ในวันนี้ร่างกายของเราเป็นแบบไหน รับรู้ถึงเส้นเอ็น กล้ามเนื้อ และลมหายใจ เหยียดตั้งแต่ฝ่ามือ แขน หัวไหล่ แผ่นหลัง ขา ส้นเท้า หายใจ ให้กับทุกส่วนของร่างกายในณตอนนี้นะคะ ที่พื้น กลับเข้าสู่เด็กหมอบช้าๆ เคลื่อนไหวช้านิดนึงนะคะ ไม่ต้องรีบปรับท่านะ จับความรู้สึกเวลาที่เราเปลี่ยนท่า หน้าผากแตะพื้น หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ หาร่างกายนะคะ แล้วค่อยๆพยุงลำตัว นั่งบนส้นเท้า หลับตา แล้วฟังเสียงค่ะ โน้มลำตัวมาทางด้านหน้า เฉียงเข่าไปทางแขนขวาค่ะ แล้ววางเข่าลงไปท่าพีเจียนนะคะ ค่อยๆจับความรู้สึกก่อนนะ ไม่ต้องรีบกดสะโพกลงนะคะ ลองเหลียวหลังไปมองดูปลายเท้าด้านซ้าย ว่าไม่เฉียงออกนอกสะโพกนะคะ เป็นระดับเดียวกับสะโพกก่อน แล้วค่อยๆวางมือกดสะโพกลง ปรับความรู้สึกของร่างกายก่อนนะคะ อยู่กับตัวเอง ยืดลำตัวขึ้น ตามองไปทางด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออกลองเดินมือไปทางด้านหน้านะคะ เหมือนเราพับลำตัวลงด้านหน้าค่ะ วางศอกได้ถ้าทำได้ ถ้าเหยียดแขนได้เหยียดนะคะ ตามจังหวะ ของตัวเอง หน้าผากแตะพื้น หรือคางแตะพื้นได้เลยค่ะ อยู่ตรงนี้หายใจให้กับสะโพกนะคะ หลังล่าง สะโพกเก็บเรื่องราวไว้มากมาย บางวันก็ตึง บางวันก็ยืดไม่ได้มาก ลองฟังเสียงนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเดินมือกลับมาหาลำตัวยกลำตัวขึ้นช้าๆค่ะ ไม่ต้องรีบเปลี่ยนท่านะคะ เราไม่มีอะไรต้องเร่งรีบ จิกปลายเท้าซ้าย ยกสะโพกขึ้น แล้วก็วางขาด้านขวาไปทางด้านหลังกลับมาที่ Downward Dog ค่ะ ส่งผ่านลมหายใจเพื่อขอบคุณในท่านี้ก่อนนะคะ ค่อยๆวางเข่าลง เข้าสู่ท่าเด็กหมอบค่ะ ชายโพสมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้างในตอนนี้ แค่รับรู้แต่ไม่เอาจิตไปผูกไว้นะคะ ลงช้าๆ ทุกการเคลื่อนไหวเรารู้ตัว ไม่เร่งรีบ ไม่รีบเปลี่ยนอะไร ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ แค่จับความรู้สึกปลายเท้าของเราเฉียงออก ฝ่ามือทั้งสองข้างเปิดออก ผ่อนคลายหลัง ถ้าหากรู้สึกไม่สบายหลังก็ให้ชันเข่านะคะ หันศีรษะไปทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาก็ได้ ปรับความสมดุลความพอดีเพื่อผ่อนคลาย อยู่ในโหมดการรับรู้โดยสายตา หายใจเข้าช้า ปล่อยออกยาวๆ ทั้งร่างกายไม่มีอะไรต้องเกร็ง ไม่มีอะไรต้องควบคุม สังเกตเบาๆตั้งแต่ศีรษะ หน้าผากที่เริ่มผ่อนคลาย ใบหน้าไม่เกร็งไม่ครุ่นคิด หัวไหล่ที่ค่อยๆคลายลงจากแรงแบกสิ่งต่างๆไว้ หน้าอกเคลื่อนไหวตามลมหายใจ ท้องที่ผ่อนคลายลงกับเสื่อโยคะนะคะ สะโพกและหลังที่วางอย่างอ่อนโยน ตอนนี้ร่างกายของเราค่อยๆละลายลงสู่พื้นเสื่อ ไม่ต้องฝืนอะไร อยู่ตรงนี้ในความนิ่งสักครู่ค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก ให้ลมหายใจของเรานำพาความรู้สึก ความคิด กลับมาที่ร่างกาย ค่อยๆขยับนิ้วมือ ขยับนิ้วเท้าช้าๆ เท้าทั้งสองข้างชิดติดกันค่ะ แขนทั้งสองข้างค่อยๆวาดเหยียดขึ้นเหนือศีรษะของเรานะคะ เหยียดแขนทั้งสองข้าง ออกแรงเหมือนผลักมือ แล้วก็เหยียดขา เหยียดเท้า ปลายเท้ากดลงไปในคราวเดียวกัน แล้วค่อยๆผลักลำตัวขึ้นนั่งขัดสมาธินะคะ ช้าๆ หลับตาลง ช่วงนี้ค่อยๆเข้าสู่สมาธิ สักครู่หนึ่งนะคะ การทำสมาธิ เราไม่ได้บังคับจิตใจของเราให้นิ่ง เราแค่ปล่อยให้ความนิ่งเข้าสู่ร่างกายของเรา หากมีสิ่งใดความคิดอื่นวิ่งเข้ามาให้ปล่อยผ่านไปแค่รับรู้ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองตรงนี้สักครู่นะคะ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจแบบไม่บังคับ เรายังคงอยู่ที่นี่ และให้เสียงของเอนำพาคุณ หายใจเข้า หายใจออก ลองระลึกถึงเมื่อการฝึกเมื่อสักครู่นี้นะคะ การเคลื่อนไหว การหายใจของคุณเป็นยังไงบ้าง ร่างกายของคุณอยากจะบอกอะไรหรือเปล่า ในช่วงการเปลี่ยนท่า การค้างท่า มีความคิดใดที่ผุดขึ้นมาในระหว่างที่เราค้างท่าไหม การฝึกในวันนี้อาจจะเหมือนที่เราเคยฝึกมาก่อน แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไปหรือไม่ ลองระลึกดู ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆนะคะ